มาวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดน้ำมันประจำเดือนกันยายน 2568 นักวิเคราะห์กลุ่ม PRISM คาดการณ์ราคาน้ำมันดิบในเดือนกันยายนและตุลาคมปีนี้เคลื่อนไหวในกรอบ 65-70 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล อุปทานน้ำมันดิบจากกลุ่ม OPEC Plus ยังคงกดดันตลาดอย่างต่อเนื่อง หลังมีมติเพิ่มการผลิตน้ำมันดิบอีก 550,000 บาร์เรลต่อวันในเดือนกันยายน ทำให้สามารถบรรลุแผนเพิ่มการผลิตรวมไปแล้วในปีนี้ 2.2 ล้านบาร์เรลต่อวัน เร็วกว่ากำหนดเดิม 1 ปี อีกทั้งยังเพิ่มโควต้าการผลิตของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 300,000 บาร์เรลต่อวัน ส่วนสภาพเศรษฐกิจสหรัฐยังคงเปราะบาง อัตราการว่างงานเดือนกรกฎาคมสูงถึง 4.2% คาดว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดต้องลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมเดือนกันยายนอีก 0.25% เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและจะหนุนราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงน้ำมัน อย่างไรก็ดีความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ยังคงสร้างความผันผวนในตลาด หลังสหรัฐประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากอินเดียเป็น 50% เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้อินเดียอาจต้องลดการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียและจัดหาแหล่งอื่นทดแทน ส่วนการเจรจาข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนยังไม่คืบหน้า โดยยูเครนโจมตีทางอากาศไปยังโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง สร้างความเสี่ยงต่ออุปทานน้ำมันจากรัสเซีย จึงต้องจับตาว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐจะสามารถผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายยุติสงครามได้หรือไม่ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ต้องจับตามอง อย่างการหารือโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านยังยืดเยื้อ และอาจหนุนให้ประเทศ E3 ได้แก่ฝรั่งเศส เยอรมนี และสหราชอาณาจักรตัดสินใจใช้กลไกฟื้นมาตรการคว่ำบาตรต่ออิหร่านอีกครั้ง นอกจากนี้ฤดูกาลเฮอริเคนในมหาสมุทรแอตแลนติกจะรุนแรงในช่วงกันยายนถึงตุลาคม ซึ่งอาจกระทบต่อการผลิตน้ำมันดิบบริเวณอ่าวเม็กซิโก ซึ่งมีกำลังการผลิตน้ำมันดิบรวมถึง 1.8 ล้านบาร์เรลต่อวัน หรือคิดเป็น 14% ของการผลิตน้ำมันดิบทั้งหมดของสหรัฐ ขอบคุณบทวิเคราะห์โดย PRISM ทีมนักวิเคราะห์สถานการณ์น้ำมันกลุ่มปตท.